สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทุกท่าน วันนี้ <coughs> เรามาพูดถึงการล่มสลาย ได้ยิน เขาว่ากัน ตามโซเชียล ประเทศนั้นประเทศนี้จะล่มสลาย <coughs> เรามาเปรียบเทียบกันดูระหว่างสปป.ลาวกับประเทศไทย <coughs> หลายๆคนบอกว่า <coughs> ลาวจะล่มสลายอย่างนั้นอย่างนี้ จะเป็นเมืองขึ้นของประเทศนั้นประเทศนี้ ส่วนมากคนที่พูดก็อยู่ฝั่งไทยนี่แหละครับ <coughs> ไทยลาว เขาว่ากันว่า ล่มสลายล่มสลาย คนไทยคงภาคภูมิใจนะครับ ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ ที่มีนักท่องเที่ยวเยอะ <coughs> แต่ลืมไปว่า ปัญหาต่างๆนี้เยอะมากครับ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นเมืองขึ้นของ ต่างชาติและประเทศไทยเนี่ย ต้องคิดดีๆนะครับผมว่า ประเทศไทย คนต่างชาติเยอะ หลายเผ่า ปัญหาต่างๆ ก็ตามมา ที่เขาว่าเป็นเมืองขึ้นเมืองขึ้น ผมอยากให้นึกดีๆคิดดีๆนะครับ ประเทศไทยกับลาว ส่วนมากเราจะพูดให้แต่ลาวว่า จะล่มสลายเป็นเมืองขึ้นของเมืองนั้นประเทศนั้นประเทศนี้ ทุกวันนี้ ประเทศไทย <coughs> แม้ จะปราบคอลเซ็นเตอร์ก็ยังให้คนต่างชาติเข้ามาปราบ มาชี้นิ้วนำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็บอกว่าไม่เป็นเมืองขึ้นใคร คนไทยทำไม่ได้หรือครับ ต้องไปเอาคน ต่างชาติมาชี้นิ้วแนะนำ ชี้นิ้วให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วไปบอก ประเทศอื่นจะล่มสลายจะเป็นเมืองขึ้นของคนนั้นคนนี้ <coughs> หลายๆคนคงจะภูมิใจหรือว่า ไม่ภูมิใจไม่รู้นะครับ <coughs> ประเทศไทยจะมีบ่อนคาสิโนเป็นแสนแสนล้านอันดับหนึ่งของโลก น่าภูมิใจไหมครับ มีแต่เรื่องเลวร้ายทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าที่อำเภอปายแม่ฮ่องสอน ต่างชาติหยุด ข่าวก็ลง กันเยอะแยะ ต่างชาติยึดแม่ฮ่องสอนหรือยึดอำเภอปาย แก๊งอาชญากรต่างๆก็เยอะเต็มไปหมด มีเรื่องทุกวัน ทะเลาะวิวาท ต่างชาติ ค้ายาผิดกฎหมาย สารพัดครับประเทศไทย นี่คือประเทศไทย <coughs> ที่เขาว่าอิสระเสรี ใครจะทำอะไรก็ทำครับ พูดออกมาว่า แต่ละคำว่าไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร ไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร คิดให้ดีๆนะครับ หลายคนไปแซะข้างบ้าน อย่างสปป.ลาวอย่างนี้ ว่าตกเป็นเมืองขึ้นของ ประเทศนั้นประเทศนี้ ก็คนฝั่งไทยนี่แหละครับไปแซะเขา แต่ไม่มองประเทศตัวเองให้ดีๆ ให้ลึกซึ้ง เอาความเป็นจริงมา พูดกัน ที่ลงข่าวกัน เยอะแยะเต็มไปหมด มีแต่ต่างด้าว ต่างชาติถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมาย ทำธุรกิจในเมืองไทยในห้างใหญ่เต็มไปหมด อีมาลงตุงนางไปหมด แต่หลายคนก็คงจะบอกว่าดีเนาะ ให้ต่างชาติเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดนักท่องเที่ยวก็เยอะ ดีครับมันดีถ้าเขามามันก็ดีครับถ้าเขามาเที่ยว แต่คนของเราก็ต้องจัดการกันให้ดี ไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลย เจ้าหน้าที่รัฐก็ต้องเอาจริงเอาจังนะครับ <coughs> การขับรถขับลาบนถนนก็เหมือนกันครับ อุบัติเหตุมีเยอะมากมายครับ ที่ประเทศไทย เมากินเหล้าเมาเสพยาเมา อุบัติเหตุก็เกิด เราต้องเอาจริงเอาจัง ครับ เจ้าหน้าที่ต้องเอาจริงเอาจัง ใครบอกว่าลาวจะล่มสลาย เทียบกับประเทศไทย ดูแล้วประเทศไทยนี่ถ้าจะล่มสลายแล้วครับ คนไทยหลายๆคนอาจจะทะนงว่าไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครอยู่นั่นแหละครับ คนรวยก็รวยเอา คนจนก็จนอยู่นั่นนะครับ อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน รวยก็กระจุก จนก็กระจุก อยู่คนละกระจุกครับ ยึด เกาะติดอยู่ กับอำนาจของตัวเอง พวกพ้องตัวเอง มันเป็นสันดานของ มนุษย์ ที่จะเสาะหา <coughs> ความมั่งมีให้แก่ตัวเอง มนุษย์ที่เขาว่าประเสริฐ ทุกวันนี้คนเห็นแก่ตัวมากครับ ใครบอกว่าประเทศลาวจะล่มสลายคิดใหม่ครับ เราต้องมองตัวเอง คิดให้ลึกๆ อย่าคิดเข้าข้างประเทศตัวเองมากนะครับ ว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ การล่มสลาย ล่มสลายแบบไหน เป็นเมืองขึ้นของใคร เป็นเมืองขึ้นของประเทศใด เป็นแบบไหน ลาวไม่มีวันล่มสลายหรอกครับ